อืมพี่เดี๋ยวต้นไม้มันหมดมันจอต้นไม้หมดแล้วแบบเนาะ นั่นมันจอ
有，我个库我给我给库所以一个
มาหาพ่อผมก็คือจะมาอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้
我给我我搞不啥。
แปะโป๊ะแปะ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะทุกคน อยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะและวันนี้ผมก็อยู่ที่บ้านผมเองทุกคนนะอยู่นั่งอยู่หน้าบ้าน ผมมีสิ่งหนึ่งอย่างที่จะบอกให้พี่ทุกคนได้ทราบนะ ผมได้พาตัวคุณลุงเลี้ยงผีหรือว่าหมอผีกะเหรี่ยง ที่ทุกคนรู้จักกันดี ผมพามาที่บ้านทุกคนนะซึ่ง สาเหตุที่ผมพาที่บ้านก็เพราะว่า กระต๊อบที่ผมสร้างคุณลุงอะเกิดปัญหาน้ำรั่วเข้ามาบริเวณพื้นหลังคารั่วนะลงมาขอบพื้นที่เป็นที่นอน ทำให้คุณลุงไม่สามารถนั่งหรือว่านอนได้ทุกคนนะตรงนั้นทำให้เปียกเละหมดทุกคนผมหาเวลาไปแก้ไขต้องหาเวลาซื้อยาคาเพิ่มเพราะว่าหญ้าคาที่ทำไว้มันค่อนข้างจะเก่าแล้วทุกคนนะเพราะว่าสร้างมาค่อนข้างจะนานมากแล้วทุกคนนะ ทำให้มันมีน้ำรั่วเข้ามาน้ำฝนตกหนักด้วยทุกคนนะกระหน่ำเข้ามาหลังคารั่วแล้วก็มีจุดบางจุดที่มันพังลงมาทุกคนนะ ก็เลยแก้ปัญหาให้ลุงมาพักบ้านผมก่อนแต่คุณลุงบอกว่าคุณลุงจะมาพักแค่คืนนี้คืนเดียวทุกคน แกบอกว่าแกจะไปที่น้ำตกแกที่พักเก่าแกทุกคนนะก็ ผมก็พาแกไปที่บ้านโดยที่ แอบไปเอารถยนต์ไปรับมาทุกคนนะไม่กล้าให้คนอื่นเห็นเดี๋ยวจะเกิดปัญหาตามเข้ามานะเพราะว่า คุณ <coughs> ลุงแกเป็นแบบคนมีวิชาคนมีอาอาคมเนี่ยเดี๋ยวคนคนอื่นเจอจะจะจะมาลองคงลองของอย่างนั้นผมไม่อยากให้เกิดเรื่องราวงั้นเกิดขึ้นนะ โอเคพี่พี่ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมทีทุกคนนะแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V สอง ให้ผมทีทุกคนนะ ถ้าพร้อมแล้วผมจะพาพี่ทุกคนขึ้นไปบนบ้านไปดูคุณลุงเลี้ยงผีกันทุกคนนะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมต้องทำคือ ต้องปิดประตูบ้านทุกคนนะกันคนเข้ามาที่บ้านนะ น้องต้นไม้กำลังนั่งกินข้าวอยู่ทุกคนนะไป ทุกคนทุกคนเจอไหม คุณลุงแกกำลังเดินดูในบ้านอยู่นะ มันจะสัมผัสอะไรสักอย่างได้หรือเปล่าผมขอปิดประตูบ้านทุกคนนะเพื่อความชัวร์ ว่าจะไม่มีใครเข้ามาเห็น คุณลุง น้องต้นไม้ก็นั่งกินข้าวบนโต๊ะอาหารอยู่ทุกคน จ๋อ ไหว้พระอยู่ อืมพี่เดี๋ยวต้นไม้มันหมดมันจอต้นไม้หมดแล้วแบบเนาะ
嗯，到退
ลุงให้เปลี่ยนน้ำให้ให้เปลี่ยนเอาเข้าออกแล้วทุกคนมันเย็นมากแล้ว
到退了啊，个还要我个弄到退了，
มึงจนน้องผูกคุย
哦，我不会了。
คุณลุงแกสระผมมาทุกคนผมเมื่อกี้ผมพาไปอาบน้ำในห้องน้ำทุกคนนะให้แกอาบน้ำเรียบร้อยแล้วคนนะแกเพิ่งแต่งตัวแล้วเสร็จ แกดูในบ้านผมว่ามีอะไรบ้างพี่แกสำรวจดูนะ มึงโจโยจะถ่ายได้ป่ะถ่ายวิดีโอได้ป่ะมึงโจ
Tidak.
มันได้ไม่เป็นไรเขาว่าอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาบอกว่าอย่าให้ใครเข้ามาในบ้านเดี๋ยวแกไม่อยากจะ สามันไงนั่งคุยคนนู้นคนนี้แย่กันไม่ชอบทุกคน ต้นไม้ ต้นไม้ ทำอะไรครับกินข้าวเสร็จยัง
ครับเสร็จแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวมานั่งคุยคนลุงเลี้ยงผีนะ ถ้าว่างนะโอเคเปล่า
ล้างจานอยู่ครับ
แต่ถ้าว่างพี่ไปถึงถ้าว่างไง
ครับ
โอเคเปล่า
ครับ
โอเค เอาสวัสดีพี เอฟ ซี ก่อน สวัสดี พี เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีครับผมน้องต้นไม้ครับ
โอเค ล้างจานคนนี้ก็เพิ่งเลิกเรียนไม่นานแล้วก็กลับมาล้างจานที่บ้านนะกินข้าวหิวข้าวเลยกินข้าว อ๋อผมจะ
Yang gila, kita kan pergi ke.
คุณโมดีทุกคนนะพ่อแก่เหรอเป็น พ่อแก่ใช่ไหมครับผม หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพ่อแก่บอกดีมากแบบคุ้มครองพวกผีร้ายที่จะเข้ามาบ้านทุกคน มึงโจทวิเมียมึงโจ
Gaya cukup
โอ้โหบ้านสวยจังมึงโจอังเมีย
We jago, we
ทวิเมียมึงโจ
we
เดี๋ยวพี่ต้นไม้ที่ชวนเนอะชวนอังเจ๋อ
ừ.
ยายต้นไม้เตรียมของกินให้คุณลุงด้วย คนนะ
Yeah, nó khơi rồi, đại diện rồi.
แกที่จะเรียกผมมาทางบ้าน
You can say so, ano ne?
เพื่อนโจ
Yo, mga gaya to, ano mo to, ano to yun no? Kina po, mo to, ano yo, ono,
นี่เหรอ
hello,
อ๋อคุณลุงบอกว่าต้นต้นลำไยทุกคนต้นลำไยต้นนี้แกบอกว่ามีคน
ku,
อาศัยอยู่มีวิญญาณสิ่งที่อยู่ไหมอะมึงโจโอ้โห
kina po mo to ya.
อ๋อเป็น เป็นน้าของพ่อทุกคนเรียกว่าเป็นน้าของพ่อ อาศัยอยู่
Oh yeah, aku nak po ye, magi aku
อ๋อ มาหาพ่อผมก็คือจะมาอยู่ที่ต้นไม้
saya juga nak,
ต้นนี้
magi ba kau besar.
อ๋อโอเคพี่
Besar juga saya nak呢。
อ๋อคนเขาบอกว่าเป็นน้าผมนะเป็นน้าผมอีกทีหนึ่งก็คือเป็นน้าหรือเป็นเป็นตาผมแม่ผมแม่ใจเรียกไม่ถูก ก็เขาคิดถึงพวกผมก็เลยมาสิงต้นลำไยหลังบ้านนะทุกคนนะ น่าแปลกนะคนนะ เรื่องน่าแปลกเราไม่เคยรู้มาก่อน จอยโอ้โหแล้วยังมีชูเอ่อนี่มันเนี่ยช้างเหรอ
Ừ.
ผมขอเตรียมพวก
Nó có lo ngoài kẹt kẹt.
ผลไม้ให้คุณลุงก่อนดีกว่าเพราะว่า ต้นไม้กำลังล้างจานอยู่ นี่กล้วยหอมนะผมเอามาจากไร่นะทุกคนนะนี่ ได้คุณลุงได้ทาน สักครู่หนึ่งนะมีกล้วยหอมปะ เออมะละกอกินไม่ได้คนยังไม่แก่ดีกล้วยหอมคุณลุงก่อน พี่ว่าจะทำงานบ้านก่อนก็ได้พี่ทำให้คุณลุงก่อนก็ได้โอเคปะ ทำงานบ้านก่อนนะ ไม่รู้เดี๋ยวเขาได้
Right.
แกดูบ้านผมนะแกเดินเดินดูบ้านผมไปเรื่อย จอยยังคิดดู รู้วะ
Ừ.
แกนั่งบนโซฟาสบายๆเลยนะคน
我妈呀！
สวัสดีคุณลุงยังต้นไม้
又不来一啊，刚退去啊，
สวัสดีนะครับ
อ๋อทำดีแล้วโอเค
我把他吃。
ใช่
ไปผมขอนั่งคุยกันแล้วให้แกนั่งพักผ่อนไปก่อนทุกคนนะก็จะถ่ายวิดีโอให้พี่ดูบรรยากาศตอนคุยกันทุกคนนะ โจ๋อยู่แล้วกันเนาะเออ
สาววิทยา
เราก็กองก็กองชื่อก็มามึงโจ
有就求如果了就我去啷了，就让个好过呢，就推嘛我吃个，
โจ
อืม
สาววิทยา
呃，怎么的？
ลุงบอกว่าที่พักเก่าคุณลุงน้ำน่าเยอะดูทุกคนนะแกบอกงี้
มาชักก็推中中了，
มาเกิร์มึงโจ
嗯，还有那跑去呢，
เมื่อไหร่มึงโจ
不有，
เออแล้วจะกล่าวมึงโจ
嗯。
อังอังโจอังโอ้ยยังโจ
嗯，
ยงโจโอ้ยโยเขาเสียมาบอสก็ต้องถ่ายละ
所以讲，
ก็ต้องถ่ายมาอะไร
就朋友去二哥，
นั่นเหรอ
哎，
แล้วโยไอ้ต้นไม้อะพอเก็ตเท่าไหร่
看你也没安克了。
อ๋อคุณลุงบอกมีเรื่องคุยด้วยทุกคนนะแกบอกจะมีเรื่องของพ่อน้องต้นไม้พ่อเลี้ยงอะเล่าให้ผมฟังมีอะไรมาบอกผมด้วยขอกินก่อนแกบอก
也没有是有的，去去录有的有。
อืมเอาคุยเอาคุยต้นไม้เขาเสียพี่พี่ยังช่วยเราว่าปะต้นไม้เสร็จแล้วมานั่งกับพี่ตรงนี้นะมานั่งคุยกับคุณลุงคุณลุงมีเรื่องคุยด้วย
โอเคครับ
มาจะใช้อ่ะใช้ใช้几啊，没录不来几啊。有上课呢，我该有包包国内，有包住是一个是如不能够给用给用。
อืมบอกว่าพระพุทธรูปในบ้านนะบูชาให้ดีคนนะเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนข้าวให้อย่าปล่อยให้เขาต้องเนี่ย
我有毛鸡呢，谁没能给了？我谁毛鸡嘛能给毛鸡给没？
รอนาน บอกว่าถ้าถ้าเราดูแลเขาดีเขาเขาก็ดูแลเราดีทุกคนนะเขาก็ให้เรามีเงินมีทองไหลเข้าไหลเทเข้ามาได้โชคลาภต่าง
给，你塞塞去。
ๆแต่ต้นไม้
เสร็จแล้วครับ
มาคุยกับลุงมานั่งคุณลุงเลยอ่ะ
喏，你呢？头呢？我妈不在了，哦，老外，哎呦，痛呀！
朋友呢，无，เธอเนาะ มีเหล็กเนาะไปคือ
ไม่หรอกโจ
น้ำเออ
ต้นไม้พอนะ
เออ
อ๋อต้นไม้ชิบหายแล้ว ทุกคน ลุงบอกว่า ลุงขอแปลก่อนลุงบอกว่าตอนเนี้ยพ่อต้นไม้กลับไปถึงได้วันสองสามวันแล้วแต่ว่าปัญหาเกิดตรงไหนรู้ไหม เขามีปัญหากับคนที่ทำของใส่เขาที่จะยึดที่ดินเขาจะจะแย่งที่ดินเขาไปอ่ะแต่เขาไม่ยอม
โดนรังแก
เออโดนรังแกโดนแบบว่ารุมทำร้ายทุกคน
อย่าพอเนาะอย่าพอเนาะไทยเนาะสัตว์ท้องสละนี่ท้องเนาะซิ
อ๋อ
นี่ควายซิไก
อ่ะเข้าใจละ คือพ่อต้นไม้พ่อเลี้ยงอ่ะ โกรธหนักใช่ไหมโกรธมากๆเนี้ยกลับไปถึงปุ๊บลงมือไปจัดการก่อนคนที่ทำของใส่ก่อนเลยคือเขาแค้นนะเขาแค้นโมโหเงี้ยเขาก็รีบไปทำร้ายคนที่เป็นคนที่ทำของใส่พ่อเลี้ยงต้นไม้ก่อนเลยคนนะก็เลยเกิดปัญหาทะเลาะวิวาทแล้วก็ตอนเนี้ยเขานอนเจ็บตัวอยู่ ไม่เอาโจ มันชอบแต่แล้ว
เอา
ชอบเปล่า
เอ้ยเพอโอเคแหละ
ไม่ชอบแล้วไกบ่ชนะ
อย่าเพอโอเคแหละ
ไม่ใช่นาเจียว
แล้วไก
โดนของแล้วทุกคนต้นไม้พ่อโดนของแล้วพ่อเลี้ยงอ่ะ
มา ใส่ ใส่มันแล้วสมองไว้
แล้วซอยประคำอ่ะ
มันเราฉันลงสะ
น่าโดนดึงออกมั้ง แล้วแล้วแล้วใส่ช่วยเหรอเอาแหละโจ
บ่ถ่าไว้แล้วพอถ่าจากเลยอ่ะ
มีคนดึงไปทุกคนนะ
ถ่าที่ไว้อ่ะ
ดึงขาดไปเพื่อจะเอาของใส่ตัวพ่อในต้นไม้ มัวช่วยมึงโจ
ยังมีทองก็เลยใจไว้แล้วก็มาซื้อเงินบริชูสะบีเลอไง
โอ้โห
มันที่เนออยู่ อยู่กูชง呀
เออ
อืม
อันกี้ดาคนเลยอยู่
แล้วกับเป่าพอ
กระเป๋าผม
ซื้อบริชู บริชูมันก็อันกี้ทองสัก
จะน่าเหรอ
เอออันกี้ทองสัก
แล้วหัวใจ
พี่พี่อย่าเพอเอา
อันซีนะรู้มันก็ขี่ ขี่ขี่นั่นลิชู
โจแล้ว有不是那个人有么么么玩意我是要回个
我两口水，两口是破呢。
อย่าเพอโอเคแหละ
我一下午这，没得那破呢，啥个太没没了，我个没来没歪，破了歪，
อาไกโอเคแหละอย่าเพอนะ
我都วิคุย
โอ้ยคือพ่องคู่หรือพ่องอ่ะ
ของคู่
ต้นไม้อะไรเนี่ยพรุ่งนี้ต้องไปต้องเดินทางต้องช่วยพ่อต้นไม้
อ๋อ อืมอะไรพรุ่งนี้
เพราะว่าทุกคน
ต้นไม้ต้องไปแล้ว
ผมคิดอยู่แล้วว่ากลับไปอ่ะมันไม่จบหรอกทุกคนเพราะว่าคนที่จะเอาที่ดินของพ่อแกก็จะแย่งที่ดินก็จะเอาของใส่พ่อต้นไม้ให้ได้ แล้วคนที่ไม่ยอมคือพ่อต้นไม้ไม่ยอมจะคัดคืนจะทำทุกทางเพื่อให้เขาได้ของตัวเองกลับมาแล้วก็ได้เอาคืนในคนที่เล่นของใส่เขาสุดท้ายกลับมาเป็นว่า พ่อต้นไม้โดนเล่นจนสาหัสตอนนี้กำลังโดนของแล้วก็นอนเจ็บอยู่ คุณลุงสัมผัสได้
从这个地呢，你另外一个你先把出来，你就
คุณลุงบอกคุณลุงไปไม่ไหวแล้วคุณลุงอายุมากแล้วให้เราสองคนเราไปกันเองไม่ไหวเปล่า
ไหวครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พรุ่งนี้เก็บของให้พร้อมมา เก็บของแล้วไปนอนนู่นด้วยทุกคนโอเคเปล่า ต้นไม้ไหวไหม
ไหวครับ
ให้เข้มแข็งหน่อย
แต่ต้นไม้ฝนมันพอช่วงนี้ฝนมันตกครับ
ต้องกันฝนเดี๋ยวกันฝนไป ไปเช้าเลย
แล้วเช้าเลยเหรอโอเคครับ
ไปเช้าจะถึงเร็ว
แล้วไม่ชวนพี่เล็กไปหรอ
ดูว่ามันจะไปเปล่าเพราะว่ามันตอนพรุ่งนี้มันต้องติดธุระไปเข้าตัวเมือง
โอเคครับ
เพราะว่าต้องเดินทางเล็กต้องเดินทางไปเข้าตัวเมืองเพื่อไปซื้อของให้พ่อแม่ที่จะใช้ในไร่ทุกคนนะ ผมไม่ได้สองคนไม่ได้ไป โอเคป่ะ
ต้นไม้กำลังนึก บ้านอยู่ครับนึกว่าบ้านอยู่ครับ
ที่ไปครั้งก่อนไง ที่มีบ้านเออ
มันพอคู่ได้
แล้วพ่องครูด้วย
สต็อป
ลีเนี่ยเด้อละน้อยนะ
เออแล้วพ่องครู
มันโจรมาขายมาซื้อเราคน
碎点碎点碎唱歌，我们唱唱啊记啊记啊记
อ๋อคือเหมือน
记通碎，
ผมถามว่า
个个个呢给他按奶，唱他按奶，我们碎你呢。
เขาบอกว่าพ่อน้อง ยังไม่ยังไม่ตายง่ายเพราะเหมือนโดนเล่นงานบอกว่าให้มันค่อยๆเหมือนทรมานนะให้มันทรมานตัวเองบางคนเป็นปีก็ยังไม่ตายทุกคนนะแต่ต้องช่วยทำของออกให้ได้ก่อน ทันปะวะ คนกลัวไม่ทันมากพี่
เราไปคืนนี้เลยไหมครับ
คืนนี้เหรอฝนตกอยู่เลย
บลีเดะ เขามันโนจะไข่ไปแล้วสองรุ่นเลย
จะเปิดซ่องลูก
ทางวีเนาะ
อืม
อืมปันหนักเหลือเกิน
มาซ่องรุ่นหน่อยก็เลยมีเซอร์เออนั่นอยู่ในมีเซอร์เดี๋ยวเนาะ มาซ่องรุ่นหน่อยก็เลยฮะไปขึ้น
我还有在，你配配呢？你来，
จน
这买呢是包个。
โจ เป็นสำเนียงกับสำเนียงกับภาษาเหรอ
碎点那个，撤老没了，这边是立配呢，
เอาทันนะ
红立配呢，老毛配，老立车呢，老毛车呢。
โจเอาเขาอะ ทุกคนเอาตรงนะเป็นเรื่องที่กดดันมากทุกคนเพราะว่า ถ้าเราไปช้าพ่อนั้นก็ทรมานหนักกว่านี้ด้วยถ้าเราไปยิ่งไปปุ๊บสองคนเนี่ยยิ่งเสี่ยงนะทุกคนนะ ต้องเตรียมเชือกอาคมหนังกระติกอาคมแล้วก็มีดอาคมทุกอย่าง ต้องขอเส้นผมคุณลุงมาเลยให้คุณลุงให้เส้นผมเรา
มีเรามีแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ขอเพิ่มไง มียังมึงโจ
你的，别去，บอกอะไร
มาให้กำลังใจคุณลุงมา
ชุบปนไหน
ไม่ใช่คุณนะ เราจะคุยอุ้ยก็มา
推垮，到了腿，你出。
มาเอาเทียนมาแล้วเอาเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาจ้องน้ำเอง
ตอนนั้นมาเราเรา เอาทูบไหมครับ
มามาแล้วปนไหนเนอะ
นะครับเอาเอาวันนี้ไม่ฉีดครับ
ตัวมาอย่างเดียวเดียว
ไปไปปังเกอร์
ปิดพัดลมครับ
เป็นกลุ่มปังเกอร์โจ ปังเกอร์เม ปังกบปังกะไหน คนนี่คือ เอาถ้วยใส่น้ำมาแล้วก็มีเทียน ที่ตรงพื้น
โอเค อยู่ด้วยนะ
ชิ้นหนึ่งเนาะเอาเขาใบแล้วให้มา
ด้วยเดี๋ยวไปไหน
หลายอย่างจริงเนี่ยนะว่าว่า
บ่มา看一下你
หลายอย่าง มันกี่หลายอย่างนี่นะเยอะโอ้ยเธอแล้วเชะโป๊ะแปะ ไม่มี
เก็บให้ผมมันตกเลยครับ
ไฟดับเฉยพี่เราปิดแล้วมึงจบบ้านเลย
我想问有冇两个单位？
มีบางอย่างที่ทำให้คุณลุงไม่ไม่ทำพิธีทุกคน
ไปเราจุดไหน
别上。
ใครเอาอะไรนะด้วยด้วยนี่เหรอ เคาะประตูไหมดูที่ประตูดูประตูดิใครเคาะ เขามันมีอะไรเคาะประตูทุกคน
ไปไว้
ล็อกแล้วทำไมล็อกประตูล็อกประตูเลยเราไม่ล็อกเมื่อกี้มีอะไรเคาะประตูเมื่อกี้ทุกคน งงมากนะ
ไป
น่าจะเป็น
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
เมื่อกี้น่าจะเป็นมากครับ
ไปยังน้องโจ อย่าอย่าคุยอย่าคุย อย่ามากู้มาได้
嗯，这个哦，
อืม
嗯，
โยยี่ทำโจโยเลย
你两个了，
นี่เหรอหนึ่งโอ
哦，你对，
อืม
你去走。
คนลุงตัดผมแล้วก็ทำพิธีให้ผมเพื่อป้องกันตัวนะเส้นผมแกใช้ในการป้องตัวกันตัวผมกับต้นไม้ไม่เป็นไรให้พี่ เอฟ ซี ดูเลย
เออ
哦哟，两个要三台的崩不？
นั่นแหละ
กิ่งไม้กิ่งไม้แล้วก็
这边，你看这边，后台的那个一个能表演，
มันหมดดูใส่อะ
เดินละ
别别服了。
เดินครับ
ก็คือแกจะเอาน้ำจากขันจากจากถ้วยหมุนลมผมใส่ผมกับต้นไม้นะโจ就是呢，上面是这个的的的没收可能是那么那个。
这么这这个这个么个了，那个了，按照在功夫呢，么我不是我自己。
ลุงบอกว่าไอ้พวกที่ทำของไม่สามารถทำใส่เราได้ทุกคนนะจะทำคุณลุงที่เป็นพ่อเลี้ยงของต้นไม้คนเดียว
啊不，我妈不这个我买的推。
ต้นไม้ได้ยังต้นไม้
ได้แล้วครับ
มาต้นไม้ถือไว้โอเค
เปียก
我来拆，我来拆，装个开，你看一破一张一破，哦，就我的啥，一来一来给，哦，那我开，一个一个一啊。嗯，我要有，这个不服了。
เราไปชมไปช่วยเยอะทุกคน
我服了，快快！
อืม มาดื่มดื่มเป็นสิริมงคลดูอะไรไม่เป็นไรมันมีกลิ่นเทียนนิดหน่อยได้ปะ
我要，我记得，我记得，这么老公了，老公去，否则
อืม
那么个去。
อืมไปทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเตรียมตัวเดี๋ยวคืนนี้เตรียมของนะ
嗯。
พรุ่งนี้ขอหยุดเรียนหนึ่งวันได้ปะ
ได้ครับ
เพื่อไปตามหาพ่อก่อนนะไปช่วยตัวพ่อนะ
ครับโอเคครับ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ต้นไม้หยุดเรียนเพื่อไปกับผมทุกคนนะแล้วก็ต้องบอกเล็กๆตอนนี้เล็กยังไม่กลับมาทุกคนเล็กอยู่ที่ไร่ก็เล็กไม่รู้ว่าลุงมาทุกคนถ้าเล็กมาถ้าเล็กรู้เล็กก็คงจะกลับมาไหว้ลุงเหมือนกันทุกคนนะ โยโย่น้ำไม่เลยไหนไหน โยไม่ขนาดไม่ระดับเลยไม่พูดอะไร
哦，没有了，
ไม่เหรอ ไม่เนาะไม่โยชื่อดูหรือว่า
vào rồi
โย
ừ
มึงแกคนนั้นนี้ทุกคนนะโยไม่ใช่โยใช่ป่ะต้องคุยเห รอ
mình xin lỗi
พ่อครู
mình xin lỗi mình xin lỗi cũng được
เอ๊ะ เปลี่ยนได้
โอเคพี่ผมขอเตรียมที่นอน อันนี้ก็ใส่พิธีกรรมนะจะขอเตรียมอะไรให้คุณลุงก่อนแล้วจะเคลียร์พื้นที่นะทุกคนนะแล้วก็ให้คุณลุงแกได้พักผ่อนนะพี่โอเคพี่
mình xin lỗi mẹ tha thứ gì à.
ยังไง ก็ เออคุณลุงแกนั่งสมาธิทุกคนเราไม่ได้เสียงดังนะ เราทำงานบ้านกันคุณลุงนั่งสมาธิไปทุกคนก็เดี๋ยวสรุปก็คือเราจะไปตามหาตัวพ่อต้นไม้พรุ่งนี้กันทุกคนนะคืนนี้เตรียมของ ฝากพี่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมเป็นต้นไม้ทีทุกคนนะ ยังไงก็ขอเราช่วยพ่อน้องกลับมาต้นไม้สู้ๆนะ
โอเคครับ
ทุกคนขอเตรียมของกันทุกคนนะ